ก็ตอนที่แบบมีพี่สองคนถามมานะครับ มีพี่คนนึงที่บอกว่า คือเนื่องจากว่ามันใช้พวก indicator หรือพวกเครื่องมือที่อยู่ในพวก tradingview ไม่ค่อยเป็นใช่ไหมครับ ก็แบบ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาบอกให้แล้วกันครับ แต่ก่อนอื่นต้องกล่าวก่อนนะครับว่าคือผมก็ไม่ได้เซียนสักขนาดนั้นนะครับ ก็แค่แบบพอรู้เฉยครับว่า ในนี้มันมีเครื่องมืออะไรบ้างนะครับ ก็ถ้าเกิดมีอะไรแนะนำก็บอกมาได้นะครับ รับฟังทุกอย่างครับ อันดับแรกต้องบอกก่อนนะครับว่า tradingview เนี่ยครับคือ มันมีให้เลือก3แบบ Account นะครับ คือ Account แบบแรกคือแบบพวก Account ฟรีนะครับ ก็คือคนทั่วไปสามารถดาวน์โหลดแล้วใช้งานได้เลยครับ แต่ข้อเสียของฟรีคือการที่ มันจะ delay ครับ delay กว่า ความเป็นจริงประมาณ 15 นาทีครับเหมือนสมมติว่า แบบ ตลาดจริงๆอะราคาสมมติว่าจริงๆอะราคาเซ็ตตอนนี้มันตกลงไปแล้ว แต่บางทีอะเซ็ตมันเพิ่งตกไปนิดเดียวประมาณนั้นครับ ข้อเสียคือทำให้เวลา ผมเทรดครับ ข้อเสียคือแบบผมตั้ง stop loss ไว้อย่างเงี้ยแล้วแบบพอมัน delay เสร็จทำให้ผมไม่รู้ราคา ตลาดจริงๆ แล้วตอนนี้เท่าไหร่แล้วทำให้ พอรู้อีกทีนึงก็ตกลงไปแล้วก็แบบเหมือนยังไงเหมือน stop loss ก็จริงครับ แต่ก็ขาดทุนมากครับประมาณนั้นนะครับ ส่วนข้อเสียอีกอันหนึ่งของพวก free account นะครับก็คือการที่ แบบ สมมติว่าพวก eFin Trade นะครับ เราสามารถใช้ indicator กี่ตัวได้ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเป็น free account ของ tradingview นะครับ เขาจะจำกัดว่าสามารถใช้ indicator นะครับ ใช้ได้แค่ 3 ตัวเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดอยากจะใช้มากกว่านั้นคือต้องเป็นพวก pro account เท่านั้นนะครับ แล้วก็อีกอันนึงคือข้อเสียของพวก free account ก็คือการที่เดี๋ยวผมค่อยบอกทีหลังแล้วกันนะครับ เดี๋ยวบอกเขาบอกโปรมากครับ ส่วนถ้าเกิดเป็นโปรพรีเมียมนะครับ พวกนี้สามารถจะ มันจะไม่ delay ครับ พวกนี้จะไม่ delay ครับ จะเหมือน แบบยังไงแบบ ราคาความเป็นจริงประมาณนั้นครับ แล้วก็สามารถใช้เครื่องมือได้มากกว่า 3 เครื่องมือนะครับ แล้วก็สามารถใช้โหมดที่เรียกว่า alert ได้นะครับ alert เนี่ยครับ จะเป็นพวกโหมดที่ตั้งไว้นะครับว่าถ้าเกิดมันขึ้นถึงนี้แล้วนะ หรือถ้าเกิดมันราคามัน ทะลุราคาเท่านี้แล้วนะ ให้มันเตือนมาที่หน้าจอเราอย่างเงี้ยครับทำให้เรารู้ว่าตอนนี้ หุ้นตัวนั้นมันได้ทะลุเรียบร้อยแล้วอย่างเงี้ยเราก็สามารถเข้ามาเทรดได้ เหมือนเรารู้ข่าวก่อนนะครับ ช่วยแจ้งเตือนให้ประมาณนั้นครับ ส่วนอีกข้อหนึ่งของพวก พรีเมียมกับโปรคือปกติแล้วอะ ถ้าเป็นฟรีเนี่ยเราสามารถดูแค่กราฟเดียวใช่ไหมครับ แบบต่อหนึ่งจอใช่ไหมครับ แต่ถ้าเป็นโปรพรีเมียมเราสามารถกดตรงนี้นะครับ แล้วสามารถเลือกได้ว่า หน้าจอหนึ่งอ่ะจะเอาเท่าไหร่อย่างเงี้ย หรือหน้าจอหนึ่งอย่างเงี้ยจะเอาสัก จะดู2กราฟอย่างเงี้ยเหมือนอีกกราฟหนึ่งก็เป็นเซตเหมือนกันแต่ดูเป็นรายนาทีก็ได้ครับ ประมาณนั้นนะครับ ส่วน ข้อดีอีกอันนึงคือแบบ replay นะครับ เอ้ย replay เดี๋ยวผมค่อยเข้าเรื่องก่อนแล้วก็พูดเลยดีกว่า โอเคครับงั้นคราวนี้มาเริ่มมาดูพวก ข้างบนก่อนเลยนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ กับ ใน tradingview นะครับ อันดับแรกก็แค่เป็นพวก time frame ต่างๆนะครับ จะมี second ด้วยนะครับ แต่ second พวกนี้คือไว้ดูพวกตลาด forex ส่วนมากนะครับ แต่พวก second พวกนี้มันใช้ได้แค่เฉพาะพวก Pro Account กับ Premium เท่านั้นนะครับ ส่วนถ้าเป็นฟรีเนี่ยจะใช้ได้แค่ตั้งแต่รายนาทีไปถึง รายเป็นแรงนะครับ ประมาณนั้นครับ ส่วนนี้ก็ปกติครับ พวกบาร์ต่างๆให้เลือกนะครับ ส่วนนี้ถ้าเป็น compare คือเหมือน ก็เป็นพวก เลือกจะเอาแบบเอาดัชนีของ 2ประเทศมา compare กันก็ได้ครับ เช่น คือเราอยากรู้ความแตกต่างระหว่างดัชนีของไทยเรากับดัชนีของอเมริกาเรา เราสามารถ กดดัชนีของอเมริกาเข้าไปนี้ได้เลยนะครับ ประมาณนั้นครับ เช่น สมมติเราอยากดูของพวก DJI อย่างเงี้ย ดาวโจนส์นะครับ อยากดูว่า พวกเราแบบไปถึงไหนกันแล้วประมาณนั้นครับ ก็จะเห็นได้เลยว่าคือดาวโจนส์อ่ะเป็นขึ้นตลอดส่วนเซ็ตเนี่ยเป็นขาลงประมาณนะครับ ประมาณนั้นนะครับ โอเค งั้นต่อไปเป็นพวก indicator นะครับ ก็ อันนี้กล่าวยาวเลยครับ คือจริง indicator นะครับ คือแบบ ข้อดีของพวก tradingview คือมันจะมี indicator มากกว่าพวก eFinTrade หลายเท่ามากครับ แล้วก็ข้อดีอันหนึ่งก็คือ เราสามารถ coding แบบสร้าง indicator ขึ้นมาอย่างได้ครับ โดยใช้ภาษา PyScript นะครับ เราไม่สามารถใช้พวกภาษา C พวกภาษาปกติได้ เช่นพวกภาษา C Java พวกนี้คือใช้ไม่ได้ครับ คือเราใช้ได้แค่เฉพาะภาษา PyScript นะครับ ลอง search ดูก็ได้นะครับ PINE เลยครับ ประมาณนั้นนะครับ เหมือน Pineapple ประมาณนั้นเลยครับ ลองเรียนดูก็ได้ครับ เพราะสามารถมันจะดีมากๆสำหรับเวลา สมมติถ้าเรามีประสบการณ์ด้วยอย่างเงี้ย แล้วแบบเราอยากจะสร้างเครื่องมือมาเองเงี้ย เพื่อ เราคิดว่าแบบเครื่องมือปกติมันวิเคราะห์ไม่ค่อยแม่น เราอยากสร้างเครื่องมือมาเอง แล้วก็ไปเรียนได้นะ ประมาณนั้น ส่วนที่ 2 คือข้อดีคือ ตรงนี้กดตรง Public Library คุณจะเห็นว่าแบบมันมีเครื่องมืออะไรอ่ะเหมือนที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนเงี้ยหรือมันมีชื่ออะไรแปลกๆนะครับอย่าเพิ่งตกใจนะครับ คือเครื่องมือพวกนี้นะมันคือเป็นเครื่องมือที่ แบบที่ผมบอกไปนะครับ คือถ้าคนไหนเรียน PineScript มาอย่างเงี้ยเราสามารถแบบสร้าง indicator ขึ้นมาเองได้ก็เหมือนพวกนี้ครับ พวกนี้คือ indicator ที่แบบ พวกที่เขาแบบใช้ tradingview เหมือนกัน พวก trader ครับ เหมือนเขาแบบสร้าง indicator ขึ้นมาใช้นะครับ พวกนี้ก็คือแบบเราสามารถใช้ฟรีครับ คือถ้าเกิดว่างๆก็มาลองใช้เล่นก็ได้นะครับ มาดูว่าเครื่องมือไหนใช้ดีก็แอบจิกไปใช้ก็ได้นะครับ ประมาณนั้นครับ ส่วนนี้คือ MyScript MyScript ก็คือเป็นพวกเครื่องมือที่แบบที่เราสร้างขึ้นมาเองที่ตรง MyScript นะครับ อย่างเช่นพวกนี้ก็ทำไว้นะครับประมาณนั้น ส่วนอันนี้นะครับ จะเป็น volume profile นะครับ พวกนี้ใช้ได้แค่เฉพาะพวก Pro Premium เท่านั้นนะครับ ฟรีใช้ไม่ได้ครับ ประมาณนั้นครับ คราวนี้มาดูตรงที่มันเขียนว่า templates นะครับ templates นี่มัน จริงๆมันก็คือ indicator ครับ แต่เหมือน มันเป็นแบบแยกเป็นหมวดหมู่แล้วเหมือนประมาณว่า พวกนี้คือเขาจะแยกแบบเหมือนแยกให้เลยว่า สมมุติว่าเราชอบพวก swing trading นะครับเขาก็จะเหมือนมีจัดให้เลยว่า indicator ไหนมันดีสำหรับพวก swing trade เขาก็จะเหมือนเอามาให้เลยนะครับ อย่างเงี้ย หรือพวก Bill Williams ก็น่าจะรู้จักอยู่แล้ว เป็นพวก indicator ตัวหนึ่งดังๆเหมือนกันครับ เหมือนเขาก็จัดให้เรียบร้อยเลย ประมาณนั้นหรือถ้าเป็น trader style พวก volume base เขาก็จะแบบมีเลือก indicator ให้เลยนะครับว่า indicator ไหนดีสำหรับพวกนักเทรดที่เน้นเป็น volume นะครับ มันก็จะมีให้เลยประมาณนั้นนะครับ ส่วน alert นี่ก็แบบที่ผมกล่าวไปแล้ว replay นี่ก็คือพวก เหมือนดูย้อนหลังประมาณนั้นนะครับ หรือที่ผมใช้บ่อยก็คือ ตอนเด็กๆก็คือผมชอบ ตอนสมัยก่อนผมชอบแบบอยากจะวิเคราะห์หุ้นนะครับ ผมก็ใช้พวก replay ครับ เพื่อเหมือนย้อนหลังไปแล้วก็ลองมาวิเคราะห์ดู แล้วก็หลังจากนั้นก็กด play ดูว่าแบบเราวิเคราะห์ถูกไหมอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะครับ ส่วน replay เนี่ยคือถ้าเกิดเป็น account free สามารถใช้ได้แค่รายตั้งแต่ราย day ไปถึงรายแรงนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นรายชั่วโมงกับราย minute หรือราย second นี่คือใช้ได้สำหรับพวก Pro Premium เท่านั้นนะครับ โอเคนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นพวก เหมือนย้อนหลังกลับไปเผื่อสมมุติเรากดอะไรผิดเราสามารถกดย้อนหลังได้ประมาณนั้นนะครับ ส่วนนี้ก็ ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ครับ อันนี้ก็อธิบายไปแล้วเรียบร้อย งั้นมาดูตรงนี้กันเลยแล้วกันครับ ไอ้พวกหมวดหมู่นี้ก็เป็นพวก trend line ปกติครับ แล้วอันนี้ก็ เป็นพวกเครื่องมือกันครับ พวกเหมือน Fibonacci อย่างเงี้ยครับ Fib Circle ที่แบบผลพวกเราน่าจะรู้อยู่แล้วที่แบบ eFin Trade น่าจะมีเหมือนกันนะครับ ประมาณนั้น แต่พวก Pitchfork เนี่ยไอ้พวกนี้ผมรู้สึกว่า eFin ไม่มีนะครับ มีแค่เฉพาะพวก tradingview นะครับ ก็ลองไปศึกษาดูก็ได้ครับ ลองไปใช้ดูก็ได้ครับ ประมาณนั้น แต่ส่วนมากที่ผมใช้บ่อยก็คือ ไอ้ Fibonacci ครับที่ผมจะใช้บ่อยนะครับ พวกโหมดพวกนั้นนะครับ ส่วนนี้เป็นพวก เหมือนพวก brush นี่ก็คือเป็นพวกเหมือนที่แบบ จะเห็นพวกโค้ชหลายคนที่เขาชอบ brush เนี่ยที่เขาชอบแบบมีอะไรวาดรูปอย่างเงี้ยประมาณนั้นครับ แค่แบบพวกโค้ชเขาใช้กัน วาดรูปเล่นได้ประมาณนั้นครับ <laughs> ส่วนนี้ rectangle ก็ส่วนมากที่เขาจะใช้กันนะครับ พวกเทรดเดอร์ใช้กัน พวกต่างประเทศนะครับ เขาก็ใช้ไว้แบบ ทำเป็นแนวรับแนวต้านก็ได้ครับ ประมาณนั้น เหมือนประมาณอย่างเงี้ยครับ ใช้ได้เหมือนกันนะครับ หรือถ้าเราไม่อยากทำเป็นแนวรับแนวต้านเราก็สามารถทำเป็น แบบยังไงอะเหมือนเราจะเหมือนวงกลมไว้ก็ได้ครับว่า เราต้องอย่างเงี้ยครับ ประมาณนั้นก็ได้ครับ ส่วนพวกนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ โอเคงั้นมาดูตรง text แล้วกันครับ text เนี่ยมันก็ประมาณนี้ครับ แบบเราสามารถเขียนอะไรก็ได้ครับ ตามใจชอบแบบ เราจะเขียนว่า สมมติเรากลัวลืมว่าถ้าเกิดมันตกเมื่อไหร่ให้เราขายเราก็สามารถ ใช้ text เนี่ยเราเขียน remind เอาไว้ก็ได้ครับว่า ถ้าเกิดตกนี้ต้องขายทิ้งประมาณนั้นครับไม่มีอะไรมาก ส่วนนี้ก็จะเป็นพวก อันนี้ก็เกี่ยวพวก patterns แล้วครับพวก Elliott Wave พวก pat พวกต่างๆ ประมาณนั้นก็ มันมีพวก head and shoulder ด้วยครับ ก็แบบลองใช้ดูก็ได้นะครับ เช่นอย่างเงี้ย อันนี้น่าใช่ละ ก็แบบตีจาก left อย่างเงี้ย มันก็แบบเป็นตัวช่วยวัดให้อีกที ประมาณนั้นนะครับ ลองไปใช้ดูเล่นก็ได้ครับตรงนี้ ส่วนนี้ครับจะเป็นพวกที่มันเขียนว่า long position กับ short position ก็คือตัวพวก สมมุติแบบ เรากะว่าถ้าเกิดเมื่อไรก็ตาม ที่มัน break out ไอ้นี่นะครับ เราจะซื้อนะครับ เราก็สามารถใช้นี่ ใช้ลองนะครับ ตั้งไว้อย่างเงี้ย แล้วเราก็ลอง ลากไปเลยว่า เราจะสูงเรากะว่า มันจะขึ้นไปถึงเท่าไหร่แล้วก็ประมาณเท่านั้น แล้วมันก็จะบอกด้วยว่า ราคาตรงนั้นคือเท่าไหร่ เปอร์เซ็นต์ที่เราจะได้เท่าไหร่ ส่วนนี้ก็จะเป็นแบบเราสามารถตั้ง stop loss เอาได้ครับว่า ถ้าตกถึงนี้เราจะขายประมาณนั้นก็ได้ประมาณนี้ครับ โอเค ส่วนนี้ก็ short short ก็เป็นพวก ขาลงประมาณนั้นครับ ส่วน data range เนี่ย ก็เป็นพวก เราอยากรู้ว่าจากเนี่ยใช้ถึงนู่นน่ะ มีกี่ปลายแล้วก็ต้องใช้เวลาเท่าไหร่ใช่ไหมครับ ก็สามารถใช้เครื่องมือนี้ได้ครับ แต่แนะนำว่าอย่าไปใช้เลยครับเนื่องจากแบบไอ้พวกนี้มัน เหมือนวิเคราะห์มั่วประมาณนั้นนะ มันใช้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ผมใช้หลายครั้งแล้วแบบบางทีแบบ ปกติใช้อะไรสมมติว่าจริงๆแล้วอ่ะ จากตรงนี้นะครับ ไปถึงตรงนี้ใช้เวลาแค่อาทิตย์หนึ่งใช่ไหมครับ แต่เนี่ยมันวัดได้เป็น2-3อาทิตย์ประมาณนั้นนะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้ใช้ ส่วน price range เนี่ยครับก็คือแบบไว้วัดดูว่าจากเนี่ยครับ ถึงเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์ประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาแค่เฉพาะพวกตัวหลักๆนะครับที่คิดว่าน่าจะใช้ในประจำวันอยู่แล้วครับ ส่วนนี้เป็น bar pattern เนี่ยคือเหมือนเราเอา เหมือนเราโคลน <coughs> ขอโทษนะครับเดี๋ยวขอกินน้ำก่อนนะครับ เหมือนเราโคลนพวก แบบโคลนพวกแท่งเทียนนะครับว่าอย่างเงี้ยครับ สมมติว่าเราอยากได้ <coughs> แท่งเทียนจากตรงนี้ไปถึงตรงนี้เราก็สามารถเลื่อนได้เลยประมาณนี้มันก็จะได้เป็นอย่างนี้ขึ้นมาประมาณนั้น แล้วไว้ใช้ทำอะไรใช่ไหมครับ ถ้าเกิดไว้ใช้ทำอะไรคือแบบ สมมุติเราตอนแรกเราคิดว่าเนี้ยมันจะขึ้นแล้วสามารถแบบทำอย่างนี้ก็ได้ครับ ประมาณนั้นครับ เพื่อ เหมือนดูไว้ว่าอาจจะมีการเป็นอย่างนี้เป็นทรงนี้ขึ้นมาประมาณนั้นครับ ส่วนอื่นก็ไม่มีอะไรครับ โอเค ส่วนนี้ก็เป็นพวกปกติ ไม้บรรทัดก็เหมือนในพวกสีฟ้าพวกนี้ครับ มันก็แค่ไว้วัดเฉยๆประมาณนั้น ส่วนโหมด magnet นะครับ ก็คือ เป็นพวก สมมุติว่าถ้าเกิดปกติแล้วว่า ถ้าเกิดเราไม่กดโหมด magnet เนี่ย เวลาตี trend line เสร็จใช่ไหมครับ แล้วเราต้องตีเพิ่มใช่ไหมครับ เราก็ต้องไปกดเข้าไปแล้วกดเลือกทีใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดเราใช้โหมด magnet เนี่ยครับ คือ เรากด indicate เรากด เครื่องมืออะไรไว้นะครับ มันก็จะอยู่อย่างนั้นครับ เอ้ย ไม่ใช่ครับพูดผิดครับ magnet เนี่ย คือการที่ ขอโทษครับ ที่ผมพูดหมายถึงคือตัวนี้นะครับ ไอตัวเนี้ยมันคือเหมือนตัวล็อกไว้นะครับ คือ สมมติปกติที่ผมบอกไปว่า สมมติว่าถ้าเกิดเราอยากตี เราใช้เครื่องมือนั้น สมมติว่าเราอยากจะใช้เครื่องมือนั้นนะครับ แต่ พอใช้เสร็จแล้ว เราต้องการใช้อีก เราต้องกดอีกรอบใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดเราใช้โหมดนั้นคือ เราสมมุติเรากดเครื่องมืออะไรไว้อันนั้นนะครับ มันจะเป็นอย่างนั้นตลอดเลยครับ เช่นอย่างนี้ครับ พวกเสร็จ คราวนี้เราไม่ต้องไปกดเลือกอีกทีนะครับ เพราะเหมือนมันเซตให้อยู่แล้วประมาณนั้นครับ พอเราใช้เสร็จเราแค่ไปกดปิดโหมดนั้น มันก็จะโอเคเลย ส่วนโหมด Magnet ที่ผมเผลอพูดผิดไปเมื่อกี้นะครับ Magnet เนี่ย คือเป็นโหมดพวก เดี๋ยวผมลองทำให้ดูนะครับ สมมุติเราตี trend line ใช่ไหมครับ คือเราสามารถขยับไปไหนก็ได้ใช่ไหมครับ เช่น อันนี้ตีมั่วๆนะครับ สมมติผมตีนี่จากตรงนี้นะครับ เราสามารถ อย่างนี้ได้ใช่ไหมครับ แต่ลองดูนะครับ ความแตกต่างจะเห็นได้ชัดเลยว่า พอเราเปิดโหมด Magnet เนี่ย พอเรามาตี trend line อีกครั้งนะครับ ไอเนี่ยมันจะแบบติดกับ candlestick เลยครับทันที ซึ่งบางทีมันลำบากด้วย สมมติเราจะตีไปถึงนู่นน่ะ เราต้องแบบ เอียงตามไปเรื่อยอย่างเงี้ย ประมาณนี้นะครับ มันจะติด มันจะไม่ขยับไปไหน ประมาณนั้นครับ ส่วนไอเนี่ยโหมดล็อกก็คือปกติแล้ว สมมติว่า ถ้าเกิดเราตีเสร็จแล้วเรากลัวว่ามือเราจะไปขยับโดนนะครับ เราสามารถใช้โหมดล็อกได้ครับ แล้วก็พอกดก็จริงนะครับ แต่มันก็จะไม่ขยับไปไหนประมาณนั้น ส่วนโหมดอันนี้ก็คือแบบใช้ดู สมมุติว่าเกิดเราไม่อยากเห็นพวกเครื่องมือที่เราขีดไว้ เราสามารถใช้โหมดนี้ได้กดไปเสร็จมันจะหายทันที มันจะเหลือแค่เป็นกราฟปกติเฉยๆทั่วๆไปนะครับ ส่วนโหมดนี้ก็เป็นโหมด ไอ ไว้ลบพวก เครื่องมือที่เราขีดไว้ทิ้งนะประมาณนั้นครับ ส่วนนี้นะโหมดดาวที่ผมจะใช้บ่อยมาก นะครับ แบบนะครับ โอเค นี่คือโหมดดาวนะครับ คือเป็นพวกเครื่องมือ ที่เราใช้ที่เราแบบใช้ชอบใช้ครับ เราสามารถ กดจากนี้ได้เลยครับ คือแบบ สมมุติว่าเราอ่ะชอบใช้พวก ไอ โอ้ย ไม่ค่อยถนัดเลย สมมุติว่าแบบเราอ่ะชอบใช้พวกเครื่องมือพวกนี้ใช่ไหมครับ พวกเครื่องมือที่เราชอบใช้มากๆจริงอ่ะ แต่เราแบบเวลาเราตีเสร็จเนี้ยเราขี้เกียจ ไป กดหาอีกทีครับ เราสามารถแบบตั้งได้เลยว่าเป็นพวกเครื่องมือแบบเหมือน เครื่องมือที่เราใช้บ่อย เราสามารถตั้งอย่างนี้ได้ ผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะครับ ลองใช้ดูเล่นก็ได้นะครับ ก็แบบ เราใช้เครื่องมือนี้เราก็สามารถขีดได้เลย คือเราไม่ต้องมากดแล้วมาเลื่อนมาเลือกอีกทีประมาณนั้นนะครับ ก็ มีแค่นี้ครับ ไม่ค่อยมีอะไรแล้วนะครับ อันอื่นก็ไม่ค่อยแล้วครับ ของครับ